เรียน ดร.ธนบุญยศิริกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัด กระผมในนามผู้จัดโครงการขอกราบขอบพระคุณ กรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเพื่อบ้านเรากลุ่มสาธารณสุข ซึ่งจัดอบรมหลักสูตรนวดปรับสมดุลร่างกายเพื่อความผ่อนคลายในวันนี้ ปัจจุบันความก้าวหน้าทางการแพทย์ได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่ปัญหาด้านสุขภาพยังคงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถึงแม้จะไม่รุนแรงแต่ก็ทำให้เกิดความทุกข์ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมทั้งการสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจ การสร้างเสริมสุขภาพถือเป็นวิธีวิถีที่เป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตและสุขภาพ แนวคิดเรื่องการรักษาแบบแพทย์ทางเลือกเป็นหลักการสร้างเสริมสุขภาพวิธีหนึ่ง ซึ่งถูกนำมารักษาสามารถเลือกวิธีรักษาได้ด้วยตนเอง ตลอดระยะเวลาที่บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัด ได้ดำเนินธุรกิจผลิตไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดราชบุรี บริษัทให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพอนามัยของชุมชนมาโดยตลอด อันจะเห็นได้จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัทได้ร่วมกับโรงพยาบาลราชบุรี อบรมหลักสูตรนวดเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง มีผู้ผ่านการอบรม สามสิบห้า คน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บริษัทได้ร่วมกับสมาคมแพทย์แผนไทยเชียงใหม่ ศูนย์อนามัยที่ สิบ เชียงใหม่ จัดอบรมการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมตามแนวทางแพทย์แผนไทย โดยอาจารย์อำนวยเฟื่องฟูกิจการ มีเข้า มีผู้เข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริษัทได้ร่วมกับชมรมสมาธิเพื่อการผ่อนคลาย รักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิต โดยองค์รวมจัดอบรมโดยภูมิปัญญาไทย สุขภาพวิถีไทย ด้านการตอกเส้นและจัดกระดูก โดยพระมหาศรีภัยอภาธโร มีผู้เข้ารับการอบรม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริษัทได้ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดอบรมการตอกเส้นเพื่อสุขภาพจำนวน สามสิบ ชั่วโมง โดยวิทยากรคณาจารย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และอาจารย์อรุณศรีละม่อมพ้อง ผู้อำนวยการสำนักตอกเส้นบ้านครูดาว มีผู้เข้ารับการอบรม หกสิบ คน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ร่วมมือกับ การจัดอบรมค่ายสุขภาพพึ่งตนเองตามวิถีถนอมสุขภาพองค์รวมจากสำนักจัดกระดูกเพื่อสุขภาพเชียงใหม่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด โทษครับ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม ณ สถาบันสถานปฏิบัติธรรมถิ่นกาขาวจังหวัดราชบุรี มีผู้เข้าร่วมอบรม ห้าสิบ คน โดยมีพระอาจารย์ถนอม ทีปังกโรเป็นผู้อำนวยการสอนนะครับ วันนี้ท่านก็มานะครับ ตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด นะฮะ ย้อนกลับมาตอนนี้ท่านกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ได้จัดทำโครงการอบรมนักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมในชุมชนระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ กันยายน ณ สถาบันวิทยาการและวิจัยภูมิปัญญาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี มีผู้เข้ารับการอบรม สี่สิบหก คน ปี ห้าเก้า จัดอบรมยกระดับ ศักยภาพนะครับ นักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมด้วยเทคนิคการตรวจวินิจฉัย การบำบัด การแก้อาการด้วยวิธีการแพทย์แผนพื้นบ้าน และแพทย์พื้นเมืองในวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง เมษายน ณ สำนักงานการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ปี หกสิบ ได้ยกระดับนักนวดไทยนะครับ นักนวดไทยระดับสองนะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม เมษายน ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ภาค สี่ ราชบุรี มีผู้เข้ารับการอบรม สิบเก้า คน ปี หกหนึ่ง นะครับ เราอบรมในเรื่องเทคนิค การอโรคยาหัตถกร ขูดมือตรวจสุขภาพ นะครับ ที่ ไอตานิกรีสอร์ท ราชบุรี มีผู้รับการอบรม ห้าสิบ คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ เราได้จัดอบรม การนวดดัดจัดสรีระปรับสมดุลตอกเส้นและการแก้อาการระหว่างวันที่ สามถึงห้า กันยา ณ ศาลาอเนกประสงค์ วัดบางป่า โทษครับ วัดพเนินพลู ตำบลบางป่า จังหวัดราชบุรี มีเข้าผู้เข้ารับการอบรม ห้าสิบ คน จากการติดตามผลทราบว่าการอบรมดังกล่าว ผู้ที่รับการอบรมได้นำความรู้ที่ได้รับไปดูแลสุขภาพตนเอง ตลอดจนช่วยเหลือผู้อื่นให้มีสุขภาพแข็งแรง และบรรเทาภาวะความเจ็บป่วยได้ และยังนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพในการเลี้ยงตนเองและครอบครัวอีกทางหนึ่งด้วย นมัสการพระอาจารย์ นะครับ ในวันนี้บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดได้ร่วมกับศูนย์ฝึกอบรม